สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ บริษัท ที อาร์ ซี Construction จำกัดมหาชนนะคะ ได้มีโอกาสมารายงานในเรื่องของ ซี บี C-Sign Public นะคะ วันที่ ยี่สิบเก้า พฤษภาคมนะคะ ขออนุญาตเข้าไปสู่ในเรื่องของการจัดรายงานในวันนี้นะคะ ค่ะ สาเหตุที่บริษัทเรา ถูกขึ้นเครื่องหมาย ซี บี นะคะ ก็เมื่อวันที่ ยี่สิบเจ็ด พฤศจิกายนนะคะ ในส่วนของผู้ถือหุ้นของเราเนี่ยยังมีสัดส่วนน้อยกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของทุนจดทะเบียนชำระแล้วนะคะ แล้วก็เมื่อต้น ปีนะคะ วันที่ สาม มีนาเราได้ มีผลประกอบการที่ขาดทุนติดต่อกันนะคะสามปีนะคะ จึงทำให้เราได้เป็นสาเหตุให้ถูกขึ้นเครื่องหมายนะคะ ซึ่งในวันนี้นะคะเราจะมารายงานนะคะ วิธีการแก้ไขปัญหาในเรื่องของการขึ้นเครื่องหมายของตลาดหลักทรัพย์ค่ะในเรื่องของเราจะแบ่งไปเรื่องของ เราจะมุ่งเน้นไปที่ธุรกิจ recurring income นะคะ แล้วก็ความคืบหน้าของการเพิ่มทุนจดทะเบียนของบริษัทนะคะ ขออนุญาตเข้าไปในเรื่องของ แนวทางแก้ไขนะคะ ในส่วนของบริษัทเรานะคะปัจจุบันตอนนี้เราท่านผู้บริหารเล็งเห็นแล้วว่าผลประกอบการในเรื่องของการทำเรื่องของวิศวะการให้บริการวิศวกรรมนะคะยังยังมีผลในเรื่องของรายได้ที่ยังไม่ได้ตอบสนองในเรื่องของกำไรเข้ามามากนักจึงได้มองหาธุรกิจที่จะก้าวไปสู่ Green Recurring Income ซึ่งเรามองว่าธุรกิจของเราเนี่ยจะไปลงทุนในตัว พี เอ เอ ซี Engineering เข้ามานะคะซึ่ง มี การเติบเติบโตที่ดูมีนัยยะที่สำคัญนะคะซึ่งตอนที่เราแจ้งข่าวตลาดไปแล้วก็จะ acquire ตัวธุรกิจ พี เอ เอ ซี เข้ามา สี่สิบบวกยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ ส่วนตัว business core business ของธุรกิจเราในเรื่องของการบริการก่อสร้างก็ยังคง keep looking เอาไว้ก่อนนะคะเรื่องของในเรื่องของการบริการวิศวกรรมเรื่องของ การดูแลเรื่องของ ท่อไพปิ้งของบริษัทเราก็ยังดำเนินการอย่างต่อเนื่องอยู่นะคะซึ่งเราก็มีทรัพยากรบุคคลในเรื่องของด้านงานวิศวกรรมก่อสร้างอยู่ก็ยังไม่ได้ทิ้งตรงนี้ออกไปนะคะ ในเรื่องของ พี เอ เอ ซี กับ เอ พอร์ต นะคะเรา ผู้บริหารมองว่าตัว พี เอ เอ ซี เนี่ยค่ะจะมาส่งเสริมเรื่องของศักยภาพการได้มาซึ่งรายได้ในอนาคตนะคะส่วน เอ พอร์ต เราก็ยังมีความคืบหน้านะคะในเรื่องของการ อยู่ระหว่างเรื่องของการหาผู้ลงทุนใหม่เข้ามานะคะซึ่งถ้ามีความคืบหน้าเดี๋ยวทางผู้บริหารจะมาเรียนชี้แจงในในวันอัปเดตต่อไปค่ะ ภาพสไลด์นี้นะคะเราแสดงให้เห็นว่า พี เอ เอ ซี คืออะไร พี เอ เอ ซี ก็คือเป็นบริษัทที่ รับบริการบริหารจัดการคัดแยกขยะนะคะซึ่งปัจจุบันตอนนี้ตามมติที่ประชุมผู้ถือหุ้นนะคะบริษัทได้ ได้รับอนุมัติในการที่จะเข้าลงทุนในตัว พี เอ เอ ซี นะคะ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ หรือมูลค่า ล็อตแรกเนี่ยประมาณสามร้อยล้านบาทนะคะซึ่งก็ได้รับมติแล้วซึ่งในตัวธุรกิจ พี เอ เอ ซี นะคะมีในเรื่องของใบอนุญาตในเรื่องของการบริหารจัดการขยะไม่ว่าจะเป็นที่โปรเจกต์ปัจจุบันนะคะอยู่ที่กาญจนบุรีนะคะอยุธยาแล้วก็พัทลุงนะคะซึ่งโปรเจกต์ปัจจุบันก็มี potential ในเรื่องของการบริหารจัดการขยะได้อยู่ที่ประมาณเก้าร้อยห้าสิบตันต่อวันนะคะซึ่งผู้บริหารมองว่า ตัวนี้จะนำพาธุรกิจเราไปไปสู่อนาคตที่ที่ได้รับรู้รายได้เข้ามา อย่างดีอะค่ะ ภาพนี้แสดงให้เห็นเรื่องของ การทำงานของ พี เอ เอ ซี ว่าเขาทำงานกันอย่างไรนะคะในเรื่องของการคัดแยกขยะซึ่ง ในโปรเจกต์ของเราที่เราได้สัมปทานมาไม่ว่าจะเป็นที่กาญจนบุรีอยุธยาแล้วก็พัทลุงนะคะอยู่ที่ประมาณเก้าร้อยห้าสิบตันต่อวันนะคะซึ่ง ขยะที่ได้มาค่ะเราจะคัดแยกเป็นในส่วนของพลาสติกนะคะเรื่องของ พลาสติกที่สามารถหลอมละลายเป็นในเรื่องของน้ำมันไพโรไลซิสได้นะคะในเรื่องของ waste ขยะสดนะคะที่เป็นเศษอาหารแล้วก็จะฝังกลบนะคะในเรื่องของ การ แยกคัดแยกขยะที่เป็นถุงนะคะซึ่งเราก็จะไปต่อยอดธุรกิจในเรื่องของการไปทำถุงที่เป็น garbage bag ให้กับหน่วยงานที่ที่ที่ใช้ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ ที่โรงพยาบาล ใน ที่เขาใช้ไอตัวถุงนะคะเป็นถุงดำอะไรอย่างเงี้ยอันนี้ก็คือเป็นภาพ processing ของ Presec ที่ที่บริหารจัดการขยะค่ะ นี่ก็เป็นภาพในเชิงลึกให้เห็นนะคะว่าจากจากไอตัว ขยะที่ อยู่ในกองขยะเนี่ย ทาง PSEC เขาจะมาทำในเรื่องของกระบวนการคัดแยกอย่างไรนะคะอันนี้เราจะเห็นได้ว่าตัวพลาสติกนะคะเราก็จะทำการ ชำระล้างนะคะเพื่อทำความสะอาดในตัวขยะแล้วก็จะนำตัวขยะที่เป็นพลาสติกเนี่ยค่ะไปหลอมเป็นเชื้อเพลิงนะคะหรือเอาไปหลอมใหม่ไปในรูปแบบพลาสติกที่นำกลับมาใช้ใหม่ได้นะคะ อันนี้จะแสดงเห็นเรื่องของภาพกองขยะที่บริษัท PSEC นะคะได้รับประมูลและนี่เป็นภาพภาพที่แบบ ใช้เครื่องในการคัดแยกขยะให้เห็นค่ะ นี่ก็เป็นเป็นเป็นภาพเชิงลึกในส่วนของโรงงานคัดแยกขยะนะคะจากถุงขยะที่เป็นเศษพลาสติกที่ถูกใช้แล้วแล้วทิ้งนะคะแล้วก็จะมาทำคัดแยกมันก็จะมีกองหลายๆหลายๆตัวชิ้นส่วนพลาสติกนะคะแล้วก็มาทำความสะอาดในเรื่องของการล้างแล้วก็เป็นพลาสติกที่สามารถนำไปแปรรูป ต่อไปได้ค่ะ จากภาพนี้ค่ะในเรื่องของความคืบหน้า เอ พอร์ต นะคะซึ่งอย่างที่ท่านผู้บริหารได้เคยให้ข้อมูลในวัน Off Day ที่ผ่านมานะคะว่าตอนนี้ เอ พอร์ต เนี่ยก็ได้รับการ เขาเรียกว่าอะไรสัมปทานนะคะแล้วก็มีการต่ออายุเพิ่มอีกห้าปีนะคะซึ่งตอนนี้โครงสร้างของการถือหุ้นธุรกิจก็ยังยังคงเหมือนเดิมคือ TRC ยี่สิบห้าจุดหนึ่ง นะคะแล้วก็มีกระทรวงการคลังแล้วก็ในเรื่องมีบรรดาประเทศต่างๆถือหุ้นอยู่ใน เอ พอร์ต นะคะ ซึ่งที่ประชุมของ เอ พอร์ต ก็มีการเขาเรียกว่าระดมทุนนะคะแล้วก็ เรื่องของการ เตรียมที่จะเพิ่มทุนแล้วก็ใช้เม็ดเงินนะคะซึ่ง ตัว เอ พอร์ต เนี่ยค่ะได้รับ คือการ ศึกษาความเป็นไปได้ในเรื่องของการเข้าเข้าลงทุนในโครงการนะคะว่าว่า มีความเป็นไปได้ในการที่จะต้อง ใช้เม็ดเงินเข้าลงทุนในโครงการค่ะ สำหรับปัจจุบันที่ pending อยู่นะคะในเรื่องของ เอ พอร์ต มันก็จะมีในเรื่องของ project financing นะคะเรื่องของการก่อสร้างนะคะ P อี พี ซี นะคะแล้วก็เรื่องของ off trade agreement ซึ่งคาดว่าสิ่งที่ pending ต่างๆเนี่ยค่ะคาดว่าจะเป็นรูปเป็นร่างอยู่ที่ประมาณไตรมาสสี่ของปีนี้นะคะ ค่ะกลับมาดูในเรื่องของการเพิ่มทุนของบริษัทที่ที่เคยได้ขอมติผู้ถือหุ้นไปนะคะเมื่อเมื่อวันช่วงเดือนตุลาคมประชุมวิสามัญที่ผ่านมาซึ่งครั้งนั้นมีการอนุมัติในเรื่องของการเพิ่มทุน พี พี โอ นะคะก็ได้เม็ดเงินอยู่ที่ประมาณ หนึ่งแสน ล้านบาท หลังจากนั้นนะคะบริษัทได้มีการขอมติผู้ถือหุ้นในการยกเลิกตัว Warrant นะคะ Warrant สำหรับ พี พี โอ แล้วก็ Warrant พี พี นะคะเนื่องจาก สถานการณ์ราคาของหุ้นบริษัทมีภาวะที่ ลดลงอย่างมีนัยสำคัญนะคะซึ่งผู้ถือหุ้น พี พี ก็ต้อง ได้มีการเจรจาในเรื่องของราคาเข้ามาใหม่จึงทำให้ มติที่ประชุมผู้ถือหุ้นนะคะเมื่อวันที่สามสิบเมษายนค่ะ มีการยกเลิกมติเดิมแล้วก็มีขอเพิ่มทุนเข้ามาใหม่นะคะ ซึ่งในราคาเพิ่มทุนใหม่จะอยู่ที่ราคาเจ็ดสิบสตางค์นะคะจากเดิมที่เคยแจ้งไว้ที่หนึ่งบาทนะคะ สำหรับชาร์ตนี้จะแสดงให้เห็นรายละเอียดเรื่องของการเปลี่ยนแปลงเรื่องของการชำระเงินใน Presec นะคะซึ่งเป็นธุรกิจที่บริหารจัดการแล้วก็คัดแยกขยะนะคะซึ่งครั้งแรกอะค่ะเราจะจ่ายเงิน Presec อยู่ที่หนึ่งร้อยล้านบาทนะคะได้จากเงินเพิ่มทุน พี พี โอ ที่เมื่อต้นปีที่ผ่านมานะคะครั้งที่สองเราจะ ใช้เม็ดเงินของตัว ผู้ถือหุ้นแบบเฉพาะเจาะจงสามรายนะคะเข้าลงทุนในตัว Presec เพิ่มนะคะและสุดท้ายเป็นเรื่องของการให้หุ้นกับทางคุณพิสิทธิ์นะคะซึ่งเป็นผู้ถือหุ้นของ Presec ซึ่งเม็ดก้อนสามร้อยล้านบาทเนี่ยค่ะก็จะนำไปลงทุนใน Presec ที่ตามที่รายละเอียดได้แสดงในชาร์ตที่เห็นนะคะ ค่ะนี่ก็แสดงเห็นจำนวนหุ้นนะคะต่างๆที่ ผู้ถือหุ้นได้อนุมัติให้กับผู้ถือหุ้นทั้งสี่รายนะคะซึ่งเม็ดเงินประมาณสองร้อยล้านบาทก็จะเข้าไปลงทุนในตัว Presec ค่ะ วัตถุประสงค์ในการ ต่อจากนั้นนะคะเราได้รับอนุมัติจากผู้ถือหุ้นในการ อนุมัติให้จัดสรรตัว Warrant นะคะ ที อาร์ ซี ขีด ดับเบิลยู ซี นะคะซึ่งเป็นตัว Warrant ที่จะให้ผู้ถือหุ้น ตามสัดส่วน พี พี โอ นะคะรายเดิมนะคะหนึ่งหุ้นต่อหนึ่งใบสำคัญแสดงสิทธิ์นะคะในราคา Exercise หนึ่งบาทนะคะซึ่งวัตถุประสงค์ในเรื่องของ การใช้เงินนะคะเราก็จะไปลงทุนในตัว เอ พอร์ต นะคะและหรือในเรื่องของการ เป็น working cap เป็นเงินทุนหมุนเวียนให้กับบริษัทนะคะแล้วก็เป็นเรื่องของการขยายการลงทุนของบริษัทค่ะ ค่ะ หลังจากที่เราเพิ่มทุนไปนะคะเมื่อเมื่อตอนต้นปีนะคะ จะทำให้ตัวสัดส่วนการถือโทษทีค่ะสัดส่วนของผู้ถือหุ้นนะคะในไตรมาสสองเนี่ยค่ะจะกลับมาเป็นบวกนะคะก็ นี่จะแสดงให้เห็นว่าถ้าเราเพิ่มทุนเสร็จแล้วรวมกับในส่วนของ พี พี ที่ที่เราได้รับอนุมัติจากที่ประชุมผู้ถือหุ้นเมื่อวันที่สามสิบเมษายนก็จะทำให้ในส่วนของผู้ถือหุ้น book value ในเรื่องของการเพิ่มทุนกลับมาเป็นบวกที่ หนึ่งร้อยแปดสิบเก้าจุดห้าเก้า ล้านบาทค่ะ ค่ะและนี่ก็คือรายงานนะคะ สาเหตุของการขึ้นเครื่องหมาย C-Sign แล้วก็แนวทางแก้ไขของบริษัทนะคะที่จะดำเนินการต่อไปหลังจากที่ มีการได้ขึ้นเครื่องหมายค่ะ ขณะนี้ก็ยังไม่มีคำถามนะคะถ้าผู้ถือหุ้นสนใจหรือว่ามีข้อสงสัยนะคะสามารถถามคำถามนะคะในช่องทางของตลาดหลักทรัพย์ได้เลยนะคะ ค่ะยังไม่มีคำถามเข้ามานะคะท่านผู้ถือหุ้นหรือท่านนักลงทุนที่สนใจข้อมูลของบริษัท ที อาร์ ซี Construction จำกัดมหาชนนะคะท่านสามารถเข้าไปชมในเรื่องของวันที่เราจะรายงานอัปเดตอีกวันอีกครั้งหนึ่งนะคะในวันที่สี่มิถุนายนนะคะถ้าถ้าท่านสนใจในเรื่องของรายละเอียดเพิ่มเติมนะคะ เข้าใจว่าไม่มีคำถามเข้ามาแล้วนะคะวันนี้ก็ ทางบริษัทมีความยินดีเป็นอย่างยิ่งนะคะที่ได้มารายงานในเรื่องของการขึ้นเครื่องหมาย C-Sign นะคะและหวังเป็นอย่างยิ่งว่าผู้ถือหุ้นจะติดตามบริษัทแล้วก็ผลประกอบการของบริษัทต่อไปในอนาคตค่ะขอขอบพระคุณมากเลยค่ะ